สวัสดีครับแฟนคลับชาว The World of Mark Thawin วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกของการล็อกดาวน์และมาร์คมีงานต่อเนื่องอยู่ สี่ งานด้วยกัน ซึ่งวันนี้จะมาอัดคลิป One Day With ของมาร์คนะครับ ซึ่งเป็นปกตินะครับที่แต่ละงานมักจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ก็วันนี้นะจะไปงานแรกเลยก็คือนั่งทานข้าวก่อนกับผู้บริหารของ Bulgari และก็ไปงานเปิดของ Hugo Boss นะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปงานของ Valentino เสร็จแล้วงานสุดท้ายนะที่ไอคอนสยามไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า งานของแซงรอรองนะครับ เป็นงานเปิด Pop-up Store แล้วก็มีดารามีสื่อมายังไงก็ติดตามชมนะครับ ร้านแรกที่มาเราต้องมาร้านมอสซ่ามานั่งทานอาหารก่อนมาครับ อันนี้นะครับพี่ไก่
ต่อ ต่อโต๊ะ สวัสดีค่ะ ต่อต่อโต๊ะ
highjewelry ของ Bulgari นะครับ วันนี้เรามาทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านมอสซ่านี่ก็มาทานประจำเนาะ
อืม
เอานี้ละกันอา burrata mango นี่ มีอะไรแนะนำบ้างครับ
เราของเราจะมีขึ้นชื่อพิซซ่านะคะ
พิซซ่าอะไรทรัฟเฟิลเชสซ่าอันนี้ด้วย
พิซซ่าของเราจะมี โอเคบูเชสต้าทัฟเฟิล
blue cheddar truffle พิซซ่าไหนคะไหนแนะนำ
ค่ะอาจะอยู่หน้ากลางนะคะ เราจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด หน้า
อ๋อ
พิซซ่าหน้าแนะนำก็จะมีหน้ากระตุกน่า
อ่านี่ซอสทรัฟเฟิลเนี่ยเดี๋ยวกิน โอเคทรัฟเฟิลอันนี้ เดี๋ยวดูหน้าตามันนะ เนื้อมีชิ้นเล็กไหมอ่ะ
มีเป็นเนื้อ tenderloin ค่ะ แล้วก็เป็น flank steak เป็นตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นสายถ้าเป็น portion เล็กๆ
อ่าอ่าเนี่ย portion เล็ก โอเค แค่นี้ครับ
ความสุกระดับไหน
medium
เสื้อสวยมาก
นั่น เออก็ไม่มีเสื้อของ Hugo Boss Pepper burrata นี่ดูสิหน้าตาน่าทานค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อาหารเที่ยงวันนี้เป็นอาหารอิตาเลียนของเอ่อแบรนด์ดังอยู่ที่พารากอนนะครับใครอยากทานก็นี่เลยมอสซ่ามอสซ่า ว้าว burrata เป็นชีสนมวัวนะที่มักชอบมากแล้วทานกับผักแฮมนะ หม่ำหม่ำหม่ำ อืม อร่อย ว้าวทรัฟเฟิล
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
อันนี้เป็นจานแนะนำเลยน่าทานมากทรัฟเฟิล เห็ดแชมปิญอง เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเราจะซัดเลยค่ะขอซอสซอสมะเขือเทศหน่อยครับ ต้องชิมนิดนึง หอม หอมเห็ดแชมปิญองหอม Parma ham เค็ม Parma ham แล้วก็หอม ทรัฟเฟิล อันนี้จานแนะนำเลยนะ ไม่แพงด้วยประมาณแปดร้อยเก้าสิบ
อันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ
ว้าว อ๋อ สเต็กน่าทานมากนะครับ portion นี้ก็แปดร้อยกว่าบาทเอง วันนี้ มา Hugo Boss นะครับ เสื้อผ้าของ Hugo Boss นี่ก็เป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับ ก็มีสไตล์แบบว่าเป็นเสื้อผ้าที่เป็นกีฬานะครับออกแบบสปอร์ตสปอร์ต เป็นเสื้อผ้าดู วัยรุ่นและทะมัดทะแมงและเคลื่อนตัวง่ายนะครับ สีสันก็น่ารักน่ารักราคาไม่แพงมากนะครับหลักหมื่นกว่าๆสองหมื่นสามหมื่น อ๋ออันนี้สวย สีสวยมากน่ารักตัวนี้เห็นตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ถุงมือเบสบอล น่ารักมากเลยเป็น bomber jacket คอลเลกชันใหม่นะครับ ก็เป็นเรื่องของการกีฬาเบสบอลนะฮะ อันนี้ก็มีลูกเบสบอลขายน่ารักมากเลย เท่มากเลย บอส เสื้อผ้าแฟชั่นผู้ใหญ่ก็เป็นบอส เป็นเสื้อผ้าเด็กก็ฮิวโก้ มุมนี้นะครับเป็นเสื้อผ้า cotton สีหวานน่ารักมาก สีตัดน่ารักน่ารัก อันนี้ก็เป็นโทนสีดำ เสื้อผ้าเขาใส่สบายมากครับเขาเน้นเป็นเรื่องของการ move ตัวง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นแฟชั่นดูเบาๆนะฮะ ถ้าใครสนใจ Hugo Boss นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็แยกเป็น Boss อย่างเดียวแล้วสำหรับของผู้ใหญ่นะฮะ Hugo ก็เดี๋ยวอีกสักพักจะเปิดช็อปละนะครับเขาก็อย่างที่บอกว่าถ้าหากว่ามีช็อปทั้งสองอันมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เดี๋ยวมักจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราพาดูของปากของคอเดี๋ยวเราจะไปงานต่อที่วาเลนติโนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน แล้วก็ไปร่วมงานกับลูกสาวนะฮะ อันนี้ก็วันนี้มาในลุคของ Vertigo นะครับ เป็นสูทของ Vertigo นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเป็นพอจะนอน
เจอเจอกันพอดี
ครับ
สามสอง สามสองหนึ่งสาม
ดีครับ และตอนนี้มันก็อยู่ เอ็มควอเทียร์ แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วเรียบร้อย และตอนนี้กำลังจะมาที่ วาเลนติโนนะครับ มาเป็นงานอีเวนต์เล็กๆนะครับ มาร่วมงาน และปกติเนี่ยถ้าหากว่าก่อนโควิดเนี่ยมักจะไปงานอย่างนี้เป็นประจำนะครับ แล้วต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้า วันนี้ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าชีวิตมาร์คทุกวันเวลาออกงานเนี่ยเป็นยังไง หลายๆคนนะครับอยากเห็นว่ามาร์คทำอะไรบ้างในแต่ละวัน นอกจากทำงานที่ร้านแล้วไปงานวันละสามสี่งาน วันนี้ตกเย็นมาร์คต้องไปกินแชร์อีกนะครับ
เฮ้ยมา เจอกันอีกแล้วพี่ถ่ายรูปด้วยกันเนาะมาค่ะพี่
ครับ
เราจะซื้อกระเป๋าชมพู
เข็มขัดนี้น่ารักมากโดนหมาเหลว
ใช่พี่มา ไปพี่ปังโมค่ะ
ก็มันต้องไซส์ใหญ่
หนุ่มจ๋า เข็มขัดแบบแม่ให้พี่มาด้วยลูกเอาวันนี้
เข็มขัดน่ารักมากมีไซส์ใหญ่ไหมครับมี เดี๋ยวลองดูหน่อย
เนาะ
เราดูไซส์ใหญ่สีนี้
เอาแบบแม่ค่ะ
สีแทน
สีน้ำตาล
สีแทนน่ารักดี
เนาะ
ใช่ สีทองน่ารัก คอลเลคชันนี้สีทองน่ารักมาก แต่ว่าเสื้อแบบนี้นะครับ เราใส่มันสวย แต่เวลาใส่เนี่ยมันพวกอย่างเงี้ย มันจะแตกบ่อย คือสวยมากผู้หญิงใส่แล้วปังมากเนี่ย มันเป็นนิดเนาะ วาเลนติโนนี่ก็เป็นแบรนด์สัญชาติอิตาเลียนแบรนด์หนึ่งนะครับ เป็นเสื้อคอสองชั้นเนาะ น่ารักดีอ่ะ เป็นเทคนิคใช้ใช้เพลทลงบนนิดนะครับ ดูสิ สวยมาก วาเลนติโนนี่ก็ต้องพูดถึง stud นะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่ มีฝา stud น่ารักมากดู อันนี้ signature เขามักชอบมาก
Let's go.
ทีนี้เวลามาช้อปปิ้งก็ต้องแชมเปญนะคะ อย่างเราเรา
ต้องบอกว่านี่คือที่ของพี่
เออ นี่คือที่ของพี่
เออ
หนูขอโทษหนูยังไม่ไปเลยอ่ะ
เรายังไม่ไปต้องขอโทษด้วยนะคะ รบกวนห้องพี่ค่ะ
ยินดีค่ะ
รบกวนห้องพี่จริงๆคือจริงๆหนูต้องไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเจอกัน
ค่ะดีใจมาก
เหมือนกัน
ชนก่อนชนก่อนชนก่อน
ชนกับขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารักดูค่ะสีแดง
เฮ้ย
อันนี้ไว้ทำคอนเทนต์คริสต์มาสได้เลย
จริง
คอลเลกชันนี้จะเป็นสีทองนะครับ สีทองสวยมาก ตอนนี้ต้อง dry clean เท่านั้นนะจ๊ะ วาเลนติโน่ก็ต้องสีแดงเนาะ ดอกกุหลาบ อันนี้เป็น item รองเท้าผ้าใบแต่เป็นถัก เก๋ดีสีสะท้อนแสง มีหลายสีสี่สีห้าสีมีสีน้ำเงินด้วย แต่มันชอบสีนี้ สีนี้เปรี้ยวดี ใน section ผู้ชายนี่ก็เสื้อผ้าจะเป็นโทนสีเขียวดำขาวนะฮะ ก็จะมีแดงบ้างนะครับ ปกติแต่ก่อนมักชอบมากถ้าเผื่อเห็นเนี้ยต้องซื้อนะ แต่เดี๋ยวนี้มักรู้สึกว่าพอเราใส่หมวกแล้วเราดูรู้สึกหน้าเรา ตุยๆไงไม่รู้ก็เลยไม่ค่อยชอบใส่หมวก หลังๆก็จะไม่ค่อยเห็นมักใส่หมวกนะ นอกจากจะไปต่างประเทศ เสื้อผ้าคอลเลคชันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะครับ แล้วดอกกุหลาบนี่ก็เป็น iconic ของ วาเลนติโนนะครับ ก็เขาก็จะเอาซาตานกุหลาบอะไรมา mix นะเล่นสีเป็น season season ดอกกุหลาบ อันนี้ก็แค่นี้ก็เก๋แล้วเนาะ แจ็ค present
จริงเมื่อกี้เมื่อกี้แกแดงดีมาก
นี่ดูตัววี
แต่แบบไม่รู้จะเชียร์ใคร
<laughs> ตรงสกรีนที่ตัววีนะแล้วก็กางเกงเขาเป็นแบบอะไรนะ
ธรรมดาหรือมัน
กางเกงเป็นต่อเป็นฉัน
ยังไม่ถึงจีนกันเลย แต่สวยเมื่อกี้
จะใช้สองสองสีสอง
ใช่
สองฝั่งไม่เท่ากัน
โทน
อ๋อสองฝั่งไม่เหมือนกันด้วยกางเกงน่ารักมาก
ด้วย ใช่ หันหลังได้เลยหันที่กระเป๋าข้างหลังก็สวย
เวลาเรามาช้อปปิ้งทุกครั้งนะครับ ก็จะมีห้อง VIP ต้อนรับ แล้วก็มีแชมเปญหวานๆเย็นๆมาต้อนรับตลอด นี่ก็มี อันนี้เป็น gift set เอาให้กลับบ้าน อันนี้เสร็จแล้วที่วาเลนติโนเดี๋ยวไปนั่งรถไปไอคอนสยามต่อ ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถไปงาน pop-up store ของแซงลอรองที่ไอคอนสยามครับ และแล้วเราก็มาถึงที่ไอคอนสยามแล้วนะครับ ก็ไวเหมือนโกหกมาจากเอ็มควอเทียประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะครับ มาร่วมงานแซงลอรอง pop-up store นะครับ วันนี้ดารามาเพียบเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลย เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับ ถ้าหากไม่มีโควิดนี่จะใหญ่กว่านี้อีกนะ
ไปที่ร้านก่อนก็ได้นั่งรอก่อน
ได้ เดี๋ยวไปที่ร้านก่อนนะครับกางเกงเหมือนกันมากเลยครับ
กางเกงเหมือนกันค่ะ
อันนี้เขาบอกให้ไปรอที่พับที่ที่ store ก่อนไปนั่งไปนั่งกินชาอันนี้นะครับแนะนำเลยตัวนี้สวยมาก
สโตก่อน ตลอดกาลและตลอดไป ตัวนี้เป็นเป็น Teddy Bomber มีมาตั้งแต่ตอนที่
ใช่ Teddy Bomber
Hedi Slimane ทำให้กับ Saint Laurent แล้วก็ยัง continue มาถึงตอนนี้เป็น
ใช่ ใช่สีนี้แซ่บมากชอบ
เป็น timeless piece นะคะของ Saint Laurent
ใช่อันนี้ถ้าเผื่อใครมีแซงลอรองต้องพลาดไม่ได้นะ อันนี้พลาดไม่ได้ต้องมีหนึ่งตัว
ต้องมีหนึ่งตัวเนาะเราต้องมีหนูก็มีสองตัว
สีสวยมาก Electric Blue สำหรับ fashionista สีนี้ต้องมีนะ เนี่ยมักว่าจะเก็บไว้สักตัวหนึ่งนะครับ fashionista ต้องมีเลย แต่เจใจก็ชอบนี้เหมือนกัน คืออันเนี้ย Heavy Bomber ที่เขาเป็น signature ของ เป็น signature ของแซงรองเนาะคือใจก็อยากได้นี่ก็ใส่ได้เป็น street สนุกสนุกแต่อันนั้นถ้าออกงานก็เก๋เท่ เสียดายอ่ะถ้าจะเอาสองตัวถ้าเอาเอาสองตัวเอาแดงตัวหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวลองนึกก่อนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก นี่ก็ชอบแต่แดงมีเยอะแล้ว แดงมีเยอะแล้วก็เลยรู้สึก คิดอยู่ว่า ไม่แพงนะราคา เก้าหมื่นเก้าพัน เองไม่แพง เพราะถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นก็ประมาณก็ร่วมแสนกลางๆ
Oh Jesus.
มาช้อปปิ้งก่อนเข้างานนะครับจริงๆแล้วถ้าหากว่างานนี้เนี่ยไม่มีโควิดงานนี้จะใหญ่มากนะฮะแต่ก็ไม่น่าจะน้อยหน้างาน Gucci นะดารามาเพียบเหมือนกันวันนี้อยากเจอน้องเจมส์จิไม่รู้ได้เจอหรือเปล่านะวันนี้มาเพื่อการนี้เลยนะ
เพื่อการนี้เลยนะ
ลูกค้าตัวยงของเมซง MarkThawin นะครับวันนี้มาธีมอะไรครับเสื้อนี่สวยจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ ของเก่าแล้ว
พอเก่าแล้วแต่สวยปังมากวันนี้ก็มาร่วมงานเช่นกันนะครับน้องไอนาน่ารักมากมาดื่มดื่มด้วยกัน เป็นปกตินะครับที่เรามาช้อปปิ้งแล้วก็ต้องมาทาน high tea อย่างนี้เพราะแบรนด์ดีๆอย่างนี้เขาดูแลลูกค้าถึงใจมากค่ะ
Amazing people. Amazing people.
เออ
And this is the legendary. Who's this? Neighborhood. <laughs> Our neighbor, yes.
แว่นของแซงลอรองนะครับถ้าเป็นสไตล์ rock and roll ซื้อ แล้วนี่ใส่ได้ตลอดเลยนะ ดูน่ารักมาก นี่รุ่นนี้รุ่นใหม่น่ารักมากเลยนะเดี๋ยวมันจะเปิดให้ดู รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบว่าเห็นใน ad นะ เห็นใน ad เดี๋ยวเปิดให้ดูให้เพื่อนๆดู ความน่ารักของเขามันเป็นหนังปั๊มนะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ปุ๊บ แล้วก็เนี่ยเห็นใน ad น่ารักมาก fashionista เมืองนอกใช้กันเยอะมากนะครับ อันนี้น่ารักมาก กระเป๋ากระเป๋าขนน่ารักสีนี้สวยมากคนคอลเลคชันแฟชั่นรันเวย์เขาอันนี้นะครับรายละเอียดเป็นเป็นยาลายโลโก้ของ วาย เอส แอล นะมาดูใกล้ๆ ไม่รู้ใส่แล้วหัวนมจะหลุดออกมาไหม <laughs> อยากใส่ถ่ายรูปจังเลย <laughs> นี่ภาพคอลเลคชันตัวนี้สวยมากผ้าสีทองสวยมาก ก็เจอแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าเก่านะคะ
ว้าว
วันนี้นะคะน้องป๊อปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูไลฟ์ของพี่แล้วรู้สึกยังไงคะ
หนึ่งก็ชอบในตัวพี่มาร์คด้วยแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นไอดอลดีกว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เรื่องการแต่งตัวแล้วก็ไลฟ์สไตล์แล้วก็คือเราชอบอ่ะเราชอบซื้อของชอบช้อปปิ้งเหมือนกันแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยพอมาฟังพี่มาร์คพูดเนี่ยมัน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 มีประโยชน์อ่ะคนจะหาว่าเราแบบว่าช้อปปิ้งอะไรไร้ซื้อของไร้สาระมันไม่ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะ แต่สุดท้ายอะบางอย่างมันมีคุณค่าของมันเนาะ
ใช่
บางอย่าง
มันมีคุณค่าทางจิตใจหนึ่ง
ใช่
แล้วก็มันเป็น
แล้วมันสร้างความมั่นใจ
เออ ใช่แล้วมันเป็นแรงผลักดันที่เราหาเงินไปเรื่อยๆค่ะ
และจริงๆถูกแล้วเราเป็น VIP ของแต่ละแบรนด์อ่ะเขาก็ treat เรานี่สาเหตุที่มาบอกว่าทำไมเราต้องซื้อของที่บ้านเราเพราะถ้าเราซื้อของถูกที่เมืองนอกแล้วมาให้บ้านเรา treat คงไม่มี
ใช่
อยากได้อะไร แบรนด์ก็ต้องหาให้แบรนด์ก็ต้องดูแลนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันแล้วมีความสุขนะครับฝากเชิญเพื่อนๆนิดนึง
ใช่ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพจพี่มาร์คด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามพี่มาร์คแล้วก็ร้านทำผมพี่มาร์คด้วย ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ไม่ใช่แค่ทำผมอย่างเดียว เราสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แต่ละคนด้วยเช่นกัน
ขอบคุณมากครับน้องป๊อปสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้วันนี้งานค่อนข้าง exclusive มากนะครับสำหรับงาน Saint Laurent Pop-Up Store นะ ก็มักจะมีงานไปกินเลี้ยงกินแชร์ต่อ ติดตาม The World of MarkThawin ในทุกช่องทางนะครับ ตอนนี้มาขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย